สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อกัดไฟขังนะครับ เย่ จากที่คุณพ่อลงในคอมมูไปเนะว่าอาจจะมาซื้อไม่ทันนะกลายเป็นว่าไปซื้อทันนะครับ ก็เลยคลิปนี้ก็เลยมาวันอาทิตย์ตอนเที่ยงนะไม่ได้มาตอนเย็นหรือมาวันจันทร์และ วันเสาร์ตัดสินใจไปซื้อทันก็เลยได้มานะครับกับ อ่า บี เอฟ ที เอส s-ssศูนย์หนึ่ง นะครับ Lost Deck Lost Dimension นั่นเอง อ่าเรามาคุยเรื่อง Lost Dimension กันก่อนนะครับ Lost World มันเป็น เขาเรียกว่าเป็น deck boss ของภาคที่ ดีกว่า deck boss อื่นนะครับ คิดว่าเป็น deck boss ที่คิดมาดีที่สุดเท่าที่บูชีคิดได้ใน Buddyfight เนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะว่า ปกติ deck boss อย่างอะไรล่ะ อ่า Dragon Eye Dragon Swine แล้วก็ห้าขาวเอ้ยร้อยอสูร มาถึง Chaos อะไรพวกนี้ คุณจำเป็นต้องอะไรจำเป็นต้องซื้อ deck ที่เป็นรวม world หรือต้องซื้อ deck ใหม่เพิ่มนั่นเอง บางคนเขาอาจจะอย่างคุณพ่ออย่างเงี้ย ถ้าเป็น Dragon Eye Dragon Swine อะไรพวกนี้มาอาจจะไม่สนใจ เป็น Chaos มาอาจจะไม่สนใจ เป็น อ่าร้อยอสูรมานี่ยิ่งไม่สนใจเลย แต่อันเนี้ยมันคืออะไร มันคือการที่เอา deck boss ไปใส่ใน deck อะไรก็ได้ใน Buddyfight ซึ่งมันเป็น mechanic ใหม่ของ Buddyfight ก็คือการเปลี่ยน deck ระหว่างเกมนะครับ มาดูข้างหลังกัน อ่ะ ข้างหลังเขาก็บอกอยู่แล้ว เขาบอกว่ามันมี Lost World ห้าสิบ สามสิบสาม ใบ ก็คือมีสุ่มหลังกล่อง สาม ใบนะครับ อาจจะ ระวังจัดผิดเนอะ กล่องนี้คุณพ่อแนะนำก่อนว่าซื้อ สอง ขึ้นไป สอง กล่อง สาม กล่อง สี่ กล่องได้ ไม่แนะนำให้ซื้อ หนึ่ง กล่อง หนึ่ง กล่องมันจัดได้ไหม มันจัดพอได้ แต่ว่าไม่แนะนำนะครับ แนะนำให้ซื้อ สี่ กล่องขึ้นไปนะครับ เอ้ย สอง กล่องขึ้นไปนะ สอง สาม สี่ ได้หมด เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างที่อ่ะหมุนหมุนมาเนี่ย มันเป็น เอส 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 มันจะดีกว่า ที ดี มันจะดีกว่า ที ดี แต่ มันจะมีบางใบที่ให้แค่ใบเดียว เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ครบต้องซื้อสี่ แต่คุณพ่อการันตีอยู่ที่ สองถึงสาม ก็โอเคแล้ว ไม่จำเป็นต้องสี่ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามาดูข้างหลังนะครับ อ่า Lost Deck จะใส่ได้ สามสิบ ใบเท่านั้น นั่นเอง เป็นสิ่งสำคัญแรกที่ทำให้บางใบไม่จำเป็นต้องใส่สี่ ใส่แค่สาม สองใบก็พอแล้ว แล้วมีสุ่มหลังกล่องอีก สาม ใบนะครับ อ่า Lost Flag Lost World ไม่สามารถใส่เป็น flag เริ่มได้ ก็จะใส่ได้เป็น flag ที่ แปะทีหลังเหมือนกับ Infinite Chaos อะไรพวกนี้เนอะ อ่า การ์ดใน deck ไม่สามารถใส่ใน deck ได้อยู่แล้ว ปกติ วาง Lost Deck ไว้ข้าง deck ก็คือถ้าคุณจะเล่น Lost คุณต้องวางไว้ข้างๆ deck หลัก คุณฝั่งตรงข้ามต้องรู้ว่าคุณใส่ Lost ในในในกอง มี deck Lost ที่จะต้องใช้ ไม่ใช่ว่าดีๆ คุณไปหยิบมาจาก storage ออกมา deck Lost ครับ ไม่ได้ หยิบมาระหว่างกลางไม่ได้ คุณเล่นกับเพื่อนนะอาจจะ ไม่เป็นปัญหาอะไร แต่ว่าถ้าเล่นแบบไปแข่งหรืออะไรพวกนี้ คุณก็ต้องวาง deck หลัก แล้วก็วาง deck Lost ไว้ข้างๆนะครับ อ่าเมื่อจบ turn คู่แข่งสามารถ be lost หรือสูญสลายได้ก็จ่ายสอง gauge แล้วก็วาง flag The Lost World ทับ flag เดิม นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูสุ่มหลังกล่องกันทีหลังนะกล่องมันคุณพ่อค่อนข้างตลกกับกล่องมันนะมันเหมือนกับกล่องของเล่นหน้าปากซอยหน้าหน้าโรงเรียนนะ <laughs> เป็นสองข้าง กล้องวันนี้ อันนี้คุณพ่อถ่ายที่บ้านอีกแล้วนะ มันจะร็อกแดกนะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ขาแบบ tripod นะ เป็นขาขาหนีบที่จริง ๆ ก็เป็นเอาไว้เล่นเล่นเล่น Discord นั่นแหละขาหนีบเนี่ย อ่ะ อันนี้มันมีสุ่มหลังกล่องสามใบนะ ก็เก็บไว้ก่อนดูดักคุยเรื่อง Dragon กันก่อน อ่า Lost World Dragon คุณพ่อค่อนข้างจะพูดได้พอสมควร เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็น Dragon นั่นเอง มันไม่เหมือนกับไอตอนที่ทำฮีโร่นะฮีโร่คุณพ่อไม่รู้เรื่องอะไรมันเลย ทั้งฮีโร่ทั้ง อ่าอะไรนะฮีโร่ dungeon คาตนะไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง โอเค flag Lost นะครับ flag Lost ข้างหลังจะเป็นพื้นขาวนะ เพราะฉะนั้นเพราะว่าไม่เหมือนกับ flag พวกไม่เหมือนกับพวกนี้นะ พวก deck Lost นี่ข้างหลังมันจะเป็นสีม่วงนะ เป็น flag แตก เอ้ยเป็นพื้นหลังแตกนะครับ ก็ Lost World มันจะอ่าเหมือนกับที่บอกไปในหลังกล่องเมื่อกี้แหละ ไม่สามารถเป็น flag เริ่มต้นได้จ่ายสอง gauge ตอนจบฝั่ง turn คู่แข่งจ่ายสอง gauge สูญสลายทุก deck สามารถใส่ Lost ได้หมด แต่จะใส่ Lost ได้แค่สองใบใน deck นะครับ ใส่เกินไม่ได้นะ ใส่เกินก็เหมือนกับใส่การ์ดสี่ใบห้าใบอย่างเงี้ย deck หลักของ deck Lost ที่ที่ในการ์ตูนมาเล่นของรันมะเล่นก็คือ deck Dimension Dragon นะครับ เป็น deck Dragon World สายใหม่นั่นเอง สายเนี้ยมันไม่มีความสามารถอะไรเลยนอกจากความสามารถหลักจริง ๆ ของมันคืออะไร คือการจั่วและวนของหาของจากหลุม จั่ว จั่ว เรียงกอง จั่ว หาของ จั่ว แค่นี้ มันเป็น deck ที่สร้างมาเพื่อหา หา flag Lost World นั่นเองนะครับ ซึ่งเวลาเดี๋ยวของออกไปสักพักหนึ่งสัก บี ที สอง บี ที สาม ออกอะไรพวกนี้คุณพ่ออาจจะลองหาวิธีที่จะเล่น deck มันโดยที่ไม่ต้องใส่ Lost ดู ซึ่งอย่าไปคาดหวังกับสิ่งที่คุณพ่อพูดมาก เพราะว่าไม่น่าจะทำได้นะ มันเป็น deck แบบ mechanic มันไม่มีอะไรเลยอะอย่างสมมติ Dragon ให้เห็นชัดๆเลยนะของพระเอกเล่นดรัมดรัมจุดเด่นของมันคืออะไร คือตีบวกคีห้ามป้องกัน และลิงตีกับพระเอกตีลิงตีกับเราอ่าเบาเบาก็คืออะไรก็ monster ไม้ตายหรือเบาโซเล่บัสแน่นอนตีหลายรอบ กาก้าตีหลายรอบ G E V O อันเนี้ยจั่วนั่นเองนะครับ ตอนนี้มันเป็น deck อย่างนี้เราต้องใส่เกือบทุกใบอยู่แล้วแหละก็อาจจะลดลดเพิ่มเพิ่มอะไรกันตามตามตามความถนัดแล้วกัน เจหนึ่ง gauge สองใบเข้า soul อ่าเลือกมอนหนึ่งใบ ถอด soul ทำลายถ้า flag เราเป็น Lost ได้ triple attack อันนี้ก็อาจจะใส่แค่ สองสามใบสองใบก็พอเพราะว่า มันไม่ได้จั่วเน้น deck นี้คุณพ่อถ้าจัด deck มันจะเป็น deck ที่เน้นค่อนข้างเน้นจั่วนะแบบ หา Lost เร็วๆเลยเพราะว่า เราเวลาเราแปลงเป็นถึงแม้ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมันจะตี triple attack ได้เมื่อเราเป็น Lost ก็ตามแต่ว่า ถ้าเราแปลงเป็น Lost แล้วอ่ะเราก็ใช้ตัวของ Lost ไปเลยไม่ดีกว่าเหรอตีห้าคีแปดคีตีทีนึงหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นอย่างเงี้ย อ่า เมื่อการทำลายทำได้สองอย่างเข้า gauge หรือเพิ่มสองเลือดก็อันนี้ก็โอเคนะมายืนกลาง เพิ่ม gauge เพราะว่า deck เนี้ยตอนแรกๆเนี้ยกล่องนี้ออกเนี่ยมันจะคุณพ่อจะเน้นเพิ่ม gauge เพราะว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาพยายามจะต้องทำลาย gauge เราอยู่แล้วมันจะ อย่างไอ้ Dragonic Charge พัดที่ให้มาเงี้ยตอนนี้ก็ใส่ติดไปก่อนโล่มังกรฟ้าเงี้ยใส่ติดไปก่อนให้เรามี gauge เยอะๆไว้ก่อนอย่างน้อยๆเราขึ้น turn มาตรงข้ามเรามีสักสอง gauge เอ้ยสี่ gauge สาม gauge สี่ห้า gauge ไม่งั้นเขาดึง gauge เราทิ้งปุ๊บ เราเหลือหนึ่ง gauge อย่างเงี้ยเราแปะ Lost ไม่ได้เราจะเล่นยากเพราะว่าตัวตัวใน deck Dragon ยังไม่ค่อยเก่งนะ ใจหนึ่ง gauge ลงมาดูสามใบ เอาหนึ่งใบที่เป็นมังกรมิติเนี่ยมังกรมิติหรือ Lost World ขึ้นมือก็หาหาธงโง่ๆเลยใส่สี่นะครับไม่ต้องห่วงเลย ไม่ต้องคิดเยอะเลยไม่ต้องห่วง อ่า นกฮูกมังกรนกฮูก อ่าเมื่อการถูกทำลายนำ item หนึ่งใบขึ้นมืออ่า เดี๋ยวดู item อ่าอันเนี้ยคุณพ่อคิดว่าเป็น item จากกล่อง เอส เอส หรือกล่อง บี ที ที่ค่อนข้างเอ้ยกล่อง ที ดี ที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะเล่นแบบเล่นใช้ใช้คุณพ่อไม่อยากจะใส่แทบจะไม่จำเป็นต้องใส่ไอ อาวุธของ Lost เลยอาจจะติดอาวุธ Lost ไว้สักสองใบใบสองใบเองเพราะว่า อาวุธของของอันเนี้ยดีมากๆอันนี้ลงมาในสนามมีมังกรมิติหนึ่งใบที่จั่วนะเป็นก็ติดไว้สักสองสามใบไม่น่าเกลียดตอนหมายถึงว่า บี ที ออกนะตอนนี้ก็ติดไว้สี่ก็ได้ เน้นจั่วฟาร์มของเพราะของฟาร์มมันยังไม่เยอะ เมื่อเริ่ม attack phase top deck เข้า gauge ได้เลือดหนึ่งโอเคนะไม่แย่ ได้ gauge ได้เห็นไหมพยายามตอนนี้พยายามเอาตัว gauge เพราะว่าไอตัวที่มันได้ gauge เยอะๆจริงๆอ่ะมันยังไม่ออกนะครับ มังกรมิติ แอสซิโม เข้าสู่สนาม ได้รับชีวิตตามมังกรมิติบนสนามโอเคเพิ่มเลือด เนี่ย บังคับใส่สี่นะ Lost of D นำ monster มังกรมิติหรือ Lost Lost World หนึ่งใบจากหลุมขึ้นมือ เก่งมากๆ ไอตัวเนี้ย ไอตัวใน deck เนี้ย มันจะติดมังกรมิติเกือบทุกตัวเลยนะ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น Lost of D อ่ะ ถึงแม้ว่าเราจะแปลงเป็น Lost แล้วแต่มันยังอยู่บนมือ เราก็จะมาหาพวก Vanity Kai Destroyer อะไรพวกนี้ได้เนอะ เก่งมากๆ อ่า Energy Charge Plus ตอนแรกติดไว้ก่อน สาม ใบก็ได้นะไม่น่าเกลียด เพราะว่าอย่างไรบังคับซื้อสองอยู่แล้ว ซื้อสองเป็นอย่างน้อยอย่างที่คุณพ่อเคยบอกไว้นะครับ อ่า คือมังกรฟ้าคำลนอันเนี้ยติดไว้ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ติดเป็นเป็น sideboard เพราะว่า เผื่อใส่ไปใน deck หลักอยู่ที่คุณว่าคุณเล่นน่ะ มีเกียรติเยอะไหม ถ้าคุณเล่นมีเกียรติเยอะ คุณก็ติดมังกรฟ้าคำลนไว้ เอามายิง ยิงแล้วได้จั่ว อ่า มันเป็นใบทำลายมอนเราที่เป็นมังกรมิติแล้วจับคู่ต่อสู้ rest ก็ ติดไว้สักสี่ถึงสามไม่ไม่น่าเกลียดนะทำลายเพราะว่าต่อไปอ่ะมันจะมีมอนที่แบบถูกทำลายและจะมี skill ที่ดีกว่าตอนนี้นะ แล้วก็มีโล่มังกรฟ้าสี่ แล้วก็โล่มังกรเขียวสี่โล่มังกรเขียวเดี๋ยวคุณพ่อต้องดูก่อนว่าในโทงนี้มันมีโล่อะไรอีกไหม คุณคุณว่ามันมีโล่อีกให้อีกแบบหนึ่งอาจจะ ไม่ติดมังกรฟ้ามังกรเขียวติดแค่มังกรฟ้าไว้สี่ตอนนี้นะตอนนี้นะเพราะว่ากล่อง กล่อง บี ที ศูนย์ สอง มาเอออ่ะ เอส บี ที ศูนย์ สอง มาค่อนข้างจะเปลี่ยนโครงโครงของดากอนไปเยอะเพราะว่ามันมี โล่ใหม่โล่ตัด phase ที่แบบดีมากๆมันตัด phase มาตรงข้ามเลยตีถึงสามครั้งแล้วจบ phase เลยนะ อันนี้เป็นฟอยล์สามใบนะคุณพ่อคว่ำไว้ก่อน อ่ะ อันนี้เป็น lost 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 เดี๋ยวคุณพ่อไปข้างหลังก่อน อืมเรายังไม่พูดถึง lost นะ อ่ะ อ่าดาโกแท็บดาโกแท็บเป็นเป็นเวทยิงที่ดีแต่ว่าคุณพ่อไม่ชอบมันเสียเลือด ใส่ไปให้สองใบนะอันนี้เนี่ย มังกรจิตมิติคลาเคลียนะครับดีมากๆเป็น item ที่แบบ the best ของ the best เลยนะฮะเพราะว่า อ่าจ่ายหนึ่งเลือดเคาน์เตอร์นะครับ attack phase ของเราเลือกมังกรมิติหนึ่งใบจับมันเนาะจับถ้ามันนอนอยู่จับมันลุกและจั่วหนึ่ง ดีมากๆดียังไงดีตรงที่ได้จั่วแถม ถ้าเราเล่นเป็น Lost เนี่ย มันไม่มี size เพราะฉะนั้นแถวหน้าเรายืนสามอยู่แล้วไออาวุธ Lost อันเนี้ยมันตีข้ามหัวไม่ได้มันเป็นแค่ pen เอาเพราะฉะนั้นถ้าเรายืนสามแล้วเราเอาไอเนี่ย บิด บิดตัวมันเอไอใช้เคาน์เตอร์แล้วบิดลุก บิดใบนี้แล้วจับมอนเราหนึ่งใบลุกได้จั่วอีกหนึ่งใบแถมนี่ตีตีเท่าไหร่ห้าคีแปดคีตีห้าหมื่นอะไรก็ตีไป ค่อนข้างที่จะโหดร้ายมากกับ deck Lost นะเพราะว่ามันเป็น mechanic ที่ค่อนข้างดี ให้เป็น secret ยังเชื่อเลยเพราะว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆแบบไม่น่าเชื่อว่ามันจะให้ใบนี้มาใน เอส เอส นะอวยแบบอวยไหมอวยอวยนะ เป็น dragon ละอวยอวยนะอันนี้ก็เป็น ธง Lost World อีกใบหนึ่งนะครับอย่างที่บอกว่าใส่ได้สองใบนะในกองแล้วก็ธง dragon เพราะว่า deck หลักมันเป็น deck dragon นั่นเองอ่าคุณพ่อเอาเวเนตี้มาก่อนไปไหน อืม โอเค สวย อ่าบัดดี้ตอนนี้ถ้าไม่คิดอะไรมากก็เอาเป็น Vanity Kai Destroyer ล่างไม่เก่งไปก่อนนะครับ หลายคนเห็น Vanity Kai Destroyer ในการ์ตูนทำไมมันเก่งทำไมแต่นี้มันไม่เก่งนะครับเพราะว่าต้องดูชื่อนะมันบอกว่า ปลดปล่อยมังกรมารมันไม่ได้ชื่อว่า Vanity Kai Destroyer เฉยๆนะมันชื่อว่าปลดปล่อยมังกรมาร Vanity Kai Destroyer ตอนนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ ใน เอส บี ที ศูนย์หนึ่ง มันจะมี Vanity Kai Destroyer ที่ที่เป็นตัวเดียวกันในการ์ตูนที่รันมะใช้ตัวที่ห้ามเพิ่มเลือดแล้วก็เอามอนหนึ่งใบลงหลุมนั่นน่ะ สำหรับบางคนที่มีใบนั้นสี่ใบแล้วหรือห้าใบแล้ว ซึ่งราคามันค่อนข้างที่จะแพงแบบแพงมากๆก็จะได้เปรียบ ในตอนนี้ก็จะมีมอนที่เก่งๆของ Lost World มาใช้ก่อน ซึ่งถ้าคุณไม่คิดอะไรมาก อ่า บี ที ศูนย์สอง มันจะมีตัวนั้นรีมาในกล่องทั้ง ธรรมดามั้งแล้วก็น่าจะมี art พิเศษ art buddy rare อะไรพวกนี้ออกมาอีกหลายๆ art เลย ถ้าไม่คิดอะไรมากก็รอเล่นไปก่อนเพราะว่าแค่นี้มันก็เก่งมากพอแล้วนะแต่ตัวนี้มันเป็นตัวที่ไม่เก่งนะเพราะว่า ตัวนั้นมาปุ๊บตัวเนี้ย ก็จะตกกระป๋องทันทีตกกระป๋องเลยไม่ต้องคิดเพราะว่า deck Lost มันมีแค่สามสิบใบคุณจะใส่เผื่อไม่ได้เข้าใจไหมมันจะต้อง ไม่ไม่เอาอันนี้ออกก็ต้องเอาอันนี้เข้ามันแบบที่มันค่อนข้างจะค่อนข้างขอ fix ไม่เหมือนกับบัดดี้ deck หลักที่ขอห้าสิบใบขึ้นไปนะครับ เนี่ย อ่ามี soulguard ตีแปดคีอย่างเงี้ย เอาเอาเอาอาวุธมานอนนอนอาวุธแล้วจับตัวนี้ลุกมาตีง่ายกว่าที่จะติดอาวุธของลอสนะครับ ตีห้าคีเพนง่ายๆเลยตีห้าหมื่น ตีสองหมื่นหกคีมีมูฟ ให้มาสามใบก็ พวกนี้มันให้มาสองสามใบอยู่แล้ว สองกล่องอ่ะมอนมันจะครบ ปัญหาคืออย่างเงี้ย ให้มาใบเดียวเพราะว่าอะไรเพราะมี penetrate double attack soulguard counter attack ด้วย ตัวที่บอกมายืนกลางนะ มายืนกลางล่อเขาเขาก็ตีมา counter attack นะฮะ ตี counter attack ก็เข้าสองหมื่นแถมตูดหมื่นอีกต่างหาก อ่าใจหนึ่ง gauge เข้าสู่สนามยกเลิกความสามารถการ์ดทั้งหมดหนึ่งใบ ยกเลิกความสามารถทั้งหมดของการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ทำลายก็ ตัวนี้ก็ติดไว้สี่ตอนนี้นะค่อนข้างดีพวกมี soulguard อย่างเงี้ยอย่างนอกจากอาโทล่านะนอกจากอาโทล่าที่ใส่รองเท้านะ ไอ้พวกมี soulguard ก็โดนอันนี้ลงมายิงทิ้งได้เลยนะใบเทคและยิง อย่างเงี้ยมีใบเดียวเห็นไหม แต่ว่ามันใส่สี่ได้ไหมมันก็ใส่สี่ได้แต่ว่ามันก็ไปกินที่มอน คุณก็ใส่สักมากสุดอะคุณพ่อใส่สักสามใบคือมากสุดแล้ว อ่าเลือกหนึ่งอย่าง ทำให้เลือดเราเป็นสิบหรือทำให้เลือดฝั่งตรงข้ามเป็นสิบง่ายมาก อืม อันนี้เป็นเวทมนต์เหมือนเดิมเนอะอีกใบหนึ่ง อ่า call มอนหนึ่งใบจาก drop โดยจ่าย call cost บวกสองคิ เก่งเกิน อันนี้เป็นใบสามัญประจำทีดีนะครับ เป็น ใบอ๋อไม่ใช่นี่ อ่า counter attack อ๋อ เป็นโล่ของลอสนะครับ และยิงเลือดเท่ากับคีของทุกใบที่โจมตีมาก็ เป็นโล่แล้วก็ ต่อยคีกลับไปฝั่งตรงข้ามกี่คีอ่ะ ตีมาสี่คีก็โดนเองสี่คีนะ แล้วก็ใบนี้ก็เป็นปัญหาอีกหนึ่งใบที่ให้มาใบเดียวนะครับเพราะว่ามันขี้โกงมากๆ แต่ว่า ใส่สี่มันก็เท่านั้นนะ เพราะมันใช้ได้เทื่อละครั้งนะ แล้วถ้ามีสี่ใบแล้วเพราะบนมือมีไอ้นี่สี่ใบมันค่อนข้างจะเล่นยากนะก็อย่างมากก็สามใบนะ ไล่เคาน์เตอร์ คู่แข่งทิ้งการ์ดบนมือสองใบ What is that อืม อ่ะ ใบเนี้ยใบสามัญประจำทีดี ไล่แล้วเป็น ไล่แล้วเพิ่มพลังให้มอนเราหนึ่งตัวแล้วก็ เสก text counter attack ให้นะครับ อ่าการ์ดเซตถูกโจมตี คู่แข่งจ่ายหนึ่งเลือด ถ้าไม่จ่ายยกเลิก ขี้โกงเนอะ ก็ติดไว้สี่นะตอนนี้เวทเซตเก่งมากๆ เนี่ย อาวุธเนี่ย ติดไว้สองใบก็พอ ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบมากๆห้าคีหมื่นหนึ่งห้าคีก็จริงแต่ว่า penetrate ถ้ามันบอกว่า ตีข้ามหัวมอนที่อยู่ อ่า ถ้ามันสามารถตีข้ามหัวมอนแถวกลางได้อะ คุณพ่อจะใส่สี่ แต่เผอิญว่ามันทำไม่ได้ไง แล้วก็ Impact นะครับ Impact ก็ ขี้โกงอีกแล้ว ไล่ได้เลยไม่เสียคอร์สไม่มีอะไรทั้งสิ้น ขอแค่ฝั่งตรงข้ามมีเลือดห้าหรือต่ำกว่าก็ยิงห้าเลือดเลย ซึ่งใส่ไปก่อนสี่ใบสามใบแล้วแต่รอ รอไม้ตายของจริงที่ยิงสิบเลือดมาค่อยเปลี่ยนนะครับ อ่ะ สุ่มใบ สุ่มสามสามใบ ใบแรก โอเค เวทเซตนะ สวยสวยนะครับ เป็น ฟอยนูนนะ เห็นไหมแวบแวบ เวทเซตโอเคชอบนะ โอ้ ว้าว ใบเสกสิบเลือดนะครับอู้ เกินไป ฮึบ อ่าใบเคาน์เตอร์โอ้โห สองใบนี้นี่คุคุ้มแล้วนะ คุณพ่อว่าคุ้มมากนะสองใบนี้เป็นฟอย ก็ประมาณนี้นะ กับ deck profile นะครับ เอ้ย เบลอแล้วตกใจดีใจจนเบลอนะ ก็ประมาณนี้กับรีวิวนะครับ ก็ วันจันทร์น่าจะมี deck profile ที่เป็นสองกล่องมาให้ชมกัน ซึ่งยังไม่ได้อัดเลยพรุ่งเดี๋ยววันอาทิตย์จะอัดให้แล้วก็อัพวันจันทร์นะ ปกปกก็ยังไม่ได้ทำนะ ลืม ก็ว่าลืมอะไรลืมทำลืมทำปกของ deck profile นะครับ ก็ ไว้วันจันทร์รอชมกัน แล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรให้ดูนะคลิปมันไม่มีอะไรแล้วก็ ไม่มีของออกของเลื่อนหมดเลย วันพุธอาจจะคุณพ่ออาจจะเสียบไอ้นี่ให้แทนเป็น คลิปไฟซึ่ง ยังไม่ได้อัดเหมือนกัน ก็น่าจะอัดพรุ่งนี้นะครับ ก็โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชม คลิปต่อไปยังไงก็ติดตามชมด้วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ มีคอมเมนต์อะไรก็มาคุยกันข้างใต้ได้หรือจะไปคุยกับพ่อใน inbox ใน Facebook ก็ได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะฮะ สวัสดีครับ